อ๋อไม่ใช่โรคใช่ไหม
มันไม่ไม่มีโรคที่ชื่อ stalker คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นแบบแฟนเก่าในชาติที่สามก่อนย้อนหลังไปสามชาติอย่างเงี้ยก็คอยตาม
อืม อืม
คอยไปดูอย่ามีมาหึงหวงมาอะไรอย่างเงี้ย
คือมโนคิดไปเอง
อันนี้ อ่าแต่ว่าอันนี้คือเป็นอาการทางจิต
อืม
กรณีแบบนี้ก็คือโรคกลุ่มหลงผิดก็คือจะไปคอยตามคิดว่าคนนี้คอยแบบชื่นชอบตัวเองซึ่งกลุ่มนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นกรณีแบบไปตามคิดว่าศิลปินหรือดาราคนดังคนนี้หลงรักตัวเองเป็นแฟนกับตัวเองอยู่ก็จะไปตามคอยเป็นนอนปีนเข้าบ้านเขาไปนอนบนที่นอนเขาไปฝากของเอาส่วนหนึ่งของร่างเศษ
อืม อืม อ๋อเคยได้ยินข่าว
ชิ้นส่วนของร่างกายผสมในอาหารให้เขากินอะไรอย่างเงี้ยทำครั้งสองครั้ง
แล้วนักสืบล่ะอาชีพนักสืบอ่ะ
อาชีพนั้นคืออาชีพนั้นคือเป็นอาชีพทำมาหากินคือถ้าเราถ่ายแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นใครถ่ายแล้วจบโอเคแต่ถ้าเรารู้เป็นใครแต่หยุดดูมันไม่ได้
อ่าทำไม หยุดไม่ได้
ดูมันไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตามแสดงตัวไม่แสดงตัวอีกเรื่องนึงมันก็บวกลบเข้าข่ายนะ
I really don't know where it's gonna end. I think one of us is gonna have to die now.
You say this woman's stalking you?
Yeah, like six months maybe.
Why'd it take you so long to report it?
I think she needs help. She comes to my work, my house. She sends me emails, like, all the time.
Are any threatening towards you?
Yeah.
I wouldn't say that's particularly threatening.
There's a reason you're keeping her around, and maybe it's what she gives you.
Got really manly hands, haven't you? Chiseled jawline. Should we run away together? So you're a comedian?
Sort of.
It's not going well.
So is that a question?
Somebody hurt you, didn't they? Who was it?
Martha, can you let go of my hand now, please? Martha, please let go!
Don't you dare!
Please welcome to the stage, Donny Dunn! I'm really worried here. Woo! You can't let her affect us like this.
It's not her affecting us, it's you.
I miss you.
Ladies and gentlemen, this is uh, my stalker. Say hello to Martha.
Don't you say that to me! Apologise to me right now!
Can't take my mum anywhere.
You're shite.
You indulge her.
Oh, please.
I think you love it.
Look, Martha, just go back home.
I have a sneaky feeling you might be the death of me.
เป็น trailer ของเอ่อซีรีส์ใน Netflix นะคะที่ชื่อ Baby Reindeer
อืม แต่ถ้าดูแค่ trailer เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีตอนแรกเหมือนจะน่ารัก
trailer เหมือนจะเป็นหนังตลก
ตลก แต่ดูแล้วเอ๊ะมันเริ่มไม่ตลก
อ่าใช่จริงๆไม่ตลกจริงๆเป็นไซโค
อ่า อ่าจริง อ่าแต่จริงๆจะบอกก่อนว่าใครสนใจไปดูต่อทีหลังนะ
trailer
เพราะว่ามันมีหักมุมเยอะมากอ่า
เราจะไม่ spoil ก็แล้วกัน
ไม่ spoil แต่เราจะยกมาแค่ part เดียว คือการที่มีคนติดตามกันเออ stalker
อ่า stalker เนี่ยจริงๆคนไทยก็เริ่มเริ่มรู้จักกันมานานแล้วเพราะว่ามีข่าวคราวเรื่องของ stalk stalker อะไรอย่างเงี้ย่ใช้เป็นศัพท์ที่ใช้กันค่อนข้างแพร่หลายแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นโดนติดตามแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช ใช่ ติดใช่ ก็มีคนแบบติดตามโดยผิดปกติอ่าผิดปกติแล้วกัน
มันมี เอ่อผิดปกติอ่าใช่จนน่ากลัวน่ากลัว
จนน่ากลัว จริงๆถามว่า
อืม
stalker คืออะไร stalker ก็คือมีมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะไปตามเกาะติดเป้าหมายอ่า
อืม
จะตามแบบจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตามแบบที่ไม่เปิดเผยตัวด้วยซ้ำนะ
อืม
คือบางทีอาจจะทำให้อีกคนนึงรู้สึกกลัว จากในเรื่องเขาจะรู้ว่าคนนี้คือใครชื่ออะไรมีการพูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอีกแบบนึง แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำอ่ะอาจจะส่งจดหมายส่งอะไรทำให้อีกคนหนึ่งกลัวขึ้นมานะครับ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็จะมีประเภทที่รู้ว่าเป็นใครก็จะตามมา
แบบปรากฏตัวให้อยู่ในชีวิตใช่ไหมอื่ม
ปรากฏตัวใช อะตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายหลายแบบนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าติดตามโดยที่คนไม่สมัครใจให้ตามก็แล้วกันแต่ถามว่าแฟนคลับอย่างเงี้ยมีมีคนเคยถามในโซเชียลว่าอ้าวแล้วแฟนคลับตามศิลปินดาราเนี่ย
อืมแน่อืมอืม เออเป็น stalker ไหม
เป็นสตอกนี้ไม่ใช่ stalker แฟนคลับเนี่ยเขาไปด้วยเหตุผลว่ามีเป็นศิลปินดาราดาราเขาก็โอเคที่ศิลที่มีแฟนคลับ อย่างเงี้ยไม่ใช่ stalker
แต่ศิลปินต้องโอเคก่อน
ต้องโอเค แต่ว่ามันจะมีกลุ่มที่
อืม
stalker ที่มันเป็นไม่ใช่แฟนคลับละ
อืม
คือจะไปไล่ตามโดยที่ไม่สนใจว่าศิลปินจะรู้สึกดีไหม
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเป็นแฟนคลับเนี่ยศิลปินเขาจะรู้สึกดี อุ้ย happy มีแฟนตามมาชื่นชม
อืม
คือคือแฟนเพลงแฟนคลับ หรือแฟนของศิลปินเนี่ยกับศิลปินเนี่ยเป็นของคู่กัน และศิลปินจะรู้สึก
อืม
happy อันนี้โอเค
มีแบบคนมาสสนับสนุนนี้เนาะ
ใช่อันนี้เขาอันนี้เขาโอเคอันนี้ไม่ใช่เรียกว่า stalker แต่ว่าในศิลปินโดน stalker มีไหมมีเยอะเลย แล้วก็ศิลปินหรือคนดังเนี่ยมักจะถูก
อืม
stalker คือจะเป็นคนที่มาตามโดยที่ศิลปินไม่ได้สมัครใจ คนดังไม่ได้สมัครใจ แล้วก็จะเกิดความกลัว ในต่างประเทศเนี่ยมันมีแย่ขนาดที่ว่าตามที่ตามทำมาตามแล้วทำลายร่างกาย มีมีดแทงมีอะไรหรือเสีย
อ๋อ เป็นข่าวเยอะแยะมีข่าวเสมอเลย
หรือเสียชีวิต เลยก็มีใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ใช่หมายความว่า stalker ทุกคนจะต้องทำอันตรายนะ stalker บางคนก็อาจจะแบบตามแบบไม่ทำอันตรายก็มีแต่เราทำนายไม่ได้อะแต่คนถูกตามก็จะเกิดความอึดอัด เกิดความกลัว เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ
ก็โดนคุกคามเนาะ
โดนคุกคาม
คราวนี้อยากจะมาให้หมอช่วยเล่าเปิดปม stalker หน่อยตามตามที่ประสบการณ์หรือว่าหมอเรียนมาหรือเปล่าว่า stalker จริงๆแล้วเขาเขาต้องการอะไรอะในเรื่องทำอะไรแบบเนี้ย
เออจริงๆมันมีความ ก็บอกว่ามันเป็นว่าเป็นพฤติกรรมก่อนละกันการเป็น stalker เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมแต่ว่าถ้าเราลงลงไปอย่างที่เมื่อกี้บอกอะรายละเอียดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ทีนี้ถามว่ามันเจอได้ในแบบไหนได้มันเจอได้หลายกรณีมากแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีโรคที่ชื่อ
อืม
stalker
อ้าวไม่ใช่โรคใช่ไหม
มันไม่ไม่มีโรคที่ชื่อ stalker แต่มันมีโรคบางอย่างทำให้เป็น stalker อย่างเงี้ยได้ อย่างเช่น
อา
กรณีที่มีอาการสุดเหวี่ยงเลยสุดโต่งเลยคือมีหูแว่วภาพหลอนน่ะ
อา
มีอาการทางจิตอะคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นแบบแฟนเก่าในชาติที่สามก่อนย้อนหลังไปสามชาติอย่างเงี้ยก็คอยตาม
อา อืม อืม
คอยไปดูอย่ามีมาหึงหวงมาอะไรอย่างเงี้ย
คือมโนคิดไปเอง
อันนี้ อ่าแต่ว่าอันนี้คือเป็นอาการทางจิตอ่ามีหูแว่วภาพหลอนหลงผิด
อืม อืม
แต่ว่าในกลุ่มนี้เรามักจะเห็นแล้วเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่มันแปลกประหลาดมีพูดคนเดียวมีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะไม่ได้มีหูแว่วภาพหลอนแต่ว่ามีการหลงผิดอ่าเป็นกรณีของ
อืม
delusional disorder
อืม
กรณีแบบนี้ก็คือโรคกลุ่มหลงผิดก็คือจะไปคอยตามคิดว่าคนนี้คอยแบบชื่นชอบตัวเองซึ่งกลุ่มนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นกรณีแบบไปตามคิดว่าศิลปินหรือดาราคนดังคนนี้หลงรักตัวเองเป็นแฟนกับตัวเองอยู่ก็จะไปตามคอยเป็นนอนปีนเข้าบ้านเขาไปนอนบนที่นอนเขาไปฝากของเอาส่วนหนึ่งของร่างเศษ
อืม อืม อ๋อ เคยได้ยินข่าว
ชิ้นส่วนของร่างกายผสมในอาหารให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริง ๆ จะคล้ายใน ในเรื่องนี้ใน Baby Reindeer ที่ตัวผู้หญิงมาท่าที่เราดูจาก trailer เนาะ ก็คือเขาอะเหมือนมาตีสนิท
เออ
แล้วก็คิดว่าผู้ชายมีใจให้เขา
เออ อาแต่แต่เราถ้าเราดูจากละครที่มันอิงจากความเป็นจริงอะ True Story เนี่ยเราเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงอะคืออะไรเพราะว่าการที่จะบอกว่าเขาเป็นอะไรต้องไปต้องไปตรวจ
อืม กอาใช่ อืม <chuckles> อือ
อ่าต้องไปตรวจก่อนถ้าจิตแพทย์ต้องตรวจแต่ถ้ามันเป็นละครที่มันไม่ได้อิงเรื่องจริงอะเขาจะอาจจะมีมีเท้าความว่าทำไมคนนี้ถึงได้ไปตามอย่างเงี้ยอาจจะพอวิเคราะห์ปมในของตัวละครมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยจะยากเพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ว่าในวัยเด็กเกิดอะไรขึ้นหรือตรวจสุขภาพจิตแล้วเป็นยังไงมันก็เลยจะบอกยากแต่ว่ากรณีของที่เราเจอก็อย่างเช่นไปตามเพราะว่าเขาหลงผิดอย่างเงี้ยตามก็มีหรือบางคนอยู่ภายใต้ฤทธิ์ยาเสพติด
เออ อื อๆ ๆ อืม เกิดอะไรขึ้นอา โอเค อืม อืม อา
อาใช้ยาเสพติดแล้วสมองมันเกิดความพิการก็ต้องบอกว่าใช้เสพติดนานสมองเซลล์สมองก็เสื่อมใช่ไหมเกิดสมองพิกลมันมีพิการบางส่วนหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เถอะคือมันทำงานไม่ดีอ่ะมันก็อาจจะไปทำอะไรพฤติกรรมประหลาดได้หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
ไอ คิว ไม่ดีหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องความฝังใจหรือความอยากแก้แค้น
อืม
การ stalker บางครั้งไม่ได้ตามเพราะความรักนะอาจจะตามเพราะความแค้น
ก็มีมี
ก็ม
คือแสีดงว่ามีเจตนาได้มากมายโดยที่เราไม่
ใช
มันไม่ได้เหมือ่นกันอืม
เราก็จะไล่เห็นไหมต้องไล่ไล่แต่โรคที่หูว่าภาพหลอนหนักๆเลยไล่มันจนเนี่ยเป็นแบบยาเสพติดนั่นนี่นู่นจนคนปกติที่มีความแค้นน่ะหรือ
ค่ะ อืม
แล้วหลงรักมากแล้วรู้ว่าเขาไม่ได้รักเรานะแต่ว่าหยุดตามไม่ได้ก็มี
แล้วการตามเนี่ย คืออยากเข้าใจมากเลยว่า การตามแบบเขาได้อะไร เขามีความสุขในเรื่องไหน ยังทำแบบนี้
คือมันก็แล้วแต่ว่าสาเหตุของการตามคือเขา
เออ
มันเป็นโรคไม่โรคอย่างนี้ใช่ไหมกรณีเป็นแบบกรณีที่ไม่ใช่ถ้าเป็นกรโรคก็แน่ๆมันง่ายก็คือโรคทำให้เขาหลงผิดหรือทำตามตามอาการของโรคใช่แต่ถ้าไม่ได้ป่วยเป็นโรคอ่ะอาจจะเป็นแบบแค้นก็เนี่ยตามไปตรงมาไปคอยตามแค้นตามสืบใช่ไหม
อื มๆมีเหตุที่ชัดเจน อา อืม
หรือหลงรักแบบหัวปักหัวปำก็คือตามไปแบบคลั่งไคล้
เอ่อ ไปตื๊อไปง้อ
ก็จะได้ตาม ได้เห็นแม้แต่ปลายผมเห็นหลังคาบ้านเขาก็ยังดี
อื
เล็กในสมัยก่อนเนี่ยยุคนี้อาจจะไม่ทัน
มๆ
ยุคนี้ใช้ Google Map เอา แต่สมัย
ไม่ต้องไปดูเอง
สมัยเนี้ยบางทีแบบเมื่อก่อนแบบอุ้ยคิดแบบหลงรักคนนี้ขอไปเห็น
ขับไป
เห็นไม่เจอเขาเห็นหลังคาบ้าน เห็นบ้านเขาก็ยังดี
เป็นเหรอคะ?
อันนั้นก็เป็นอาการ stalker
<chuckles> อาการ Stalker ใช่ไหม?
อันนั้น stalker ใช่อันนั้นคือการ
เออ
stalker เนาะ
เออ ๆ ๆ
จริงๆแต่ว่าพฤติกรรมเนี้ยถ้าเกิดมันอยู่สั้นๆมันคงไม่ได้เป็นไรอะทำครั้งสองครั้ง
แล้วนักสืบล่ะ อาชีพนักสืบอะ
อาชีพนั้นคืออาชีพนั้นคือเป็นอาชีพทำมาหากินเป็นอาชีพเขา
อาทำไม
แต่ถูกกฎหมายหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
เพราะว่าถ้าไปละเมิดสิทธิ์ไปปีนบ้านเขาหนังสือปีนบ้านเขานี่ก็ผิดถูกกฎหมายก็ไม่โอเคใช่ไหม
อื ม ๆ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นไม่ไม่ได้พวกด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือผลประโยชน์เนี่ยทำเพื่อสนองความรู้สึกอะไรบางอย่างอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม ส่อง Social เขาทุกวันเลย เอะอะก็นึกถึงอยากไปดู
Wow. จริงจริง
อันนี้เข้าข่าย Stalker ทาง Social ไหม?
จริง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 ๆมันก็ถ้าต้องบอกว่าอย่างนี้ คือถ้าสมัยก่อนเรายังไม่มีโซเชียลมันต้องไปมันต้องไป on-site ใช่ไหม
ต้องเจอ
ต้อง on-site ไม่ใช่ออนไลน์
ไม่ใช่ออนไลน์ <chuckles>
ก็ต้องไปปรากฏตัวเห็นวับวับแวมแวมหรือไปคอยสอดส่องอย่าง
เออ ใช่
ถ้าถ้าจริงๆต้องบอกว่า stalker ในสมัยก่อนเนี่ยมีกลุ่มที่ไม่ได้แสดงตัวก็มีนะ ขอแค่ได้เห็นได้ดูอะแต่อีกคนนึงจับได้เองว่าอีตาม แต่ว่ามันจะมีกลุ่มแสดงตัวคือส่งจดหมายส่งอะไรให้ให้ยืนยันว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ hello อย่างเงี้ยมันจะมีกลุ่ม
อืม อืม <chuckles>
hello อยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นในชีวิตสมัยก่อน on-site on-site ปัจจุบันยังมีอยู่นะ
อืม Stalker on-site
อ่า on-site อยู่ แต่ตอนนี้ออนไลน์ก็มาแล้วจ้ะ
ก็เป็น Stalker เหมือนกัน
ก็เป็นใช่เป็นพฤติกรรมเป็นพฤติกรรม
เป็นพฤติกรรมใช่ไหม? อืม
แต่ว่าคือถ้าเราถ่ายแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นใครถ่ายแล้วจบโอเค แต่ถ้าเรารู้เป็นใครแต่หยุดดูมันไม่ได้
หยุดไม่ได้
ดูมันไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตามแสดงตัวไม่แสดงตัวอีกเรื่องนึงมันก็บวกลบเข้าข่ายนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเริ่มอึดอัดเขาเริ่มรู้สึกว่าโดนรบกวนหรือยัง ถ้าโดนรบกวนรู้สึกไม่โอเคก็เข้าข่ายแล้วแหละ
แต่ถ้าคุณเปิด Public คุณก็อยากให้ดูแหละ
ถ้าอยากตัดกันที่ว่าคนที่ถูกตามอะ happy เหมือนศิลปินมีแฟนคลับมาเขารู้สึกดีเป็นแบบมันไม่ได้มีพิษมีภัยไม่ได้เกิดอันตรายกับใครแล้ว
เอ อ อืม
happy ไม่ได้เป็น stalker
เพราะเดี๋ยวนี้นี่เขาจีบกันแบบนี้แล้วนะ เขา ผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้ เขาก็ไปไลก์ทุกรูปเลย
อ่า
ไปดูจนแบบว่าน่าจะสุดอัลบัมอะนะคะ
อ่า
ไปไลก์อย่างเงี้ย
สุดท้ายสุดท้ายมันตัดกันแค่ว่าไอ้คนโดนตามอ่ะชอบไหม
อา
happy ไหมแล้วมันเกิดผลเสียคุกคามแบบผิดกฎหมายผิดกฎหมายหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม แต่ยัง ยังกังวล คือพอหมอบอกว่า มันไม่ใช่โรค ไม่ใช่อะไร มันเป็นพฤติกรรมที่เป็น Stalker ซึ่งพอหมอเรา ส มีความอยากส่อง อยากดู อยากไถไม่จบไม่สิ้น เฮ้ย มันหลายคนมันก็แอบ เอ๊ะ ว่าแบบ เออ กูก็เป็นนะ บางทีมันก็ ข ดารงดารา อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม อยากดูอะ
คือคือ อ่าจะบอกตลอดเลยว่าจริงๆอ่ะเป็นโรคง่ายกว่าเพราะว่าเป็นโรคอ่ะมันรักษาหายแล้วมันไม่ได้รักษามันไม่ได้พิสดารอะไรเลยจริงๆอ่ะมีคนชอบถามหมอว่าเนี่ยเจอเคสแปลกๆอะไรเยอะเป็นยังไงคนป่วยจะบอกว่าคนป่วยไม่ได้แปลกอะไรเลยเขาแค่ไม่สบายแต่อีกคนที่มันไม่ป่วยเนี่ยแหละแปลกกว่า
<chuckles> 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 อันนี้ ความจริงในใจของจิตแพทย์
เออ
บ่อยให้มันรักษาได้จบ ๆ แบบชัดเจนอืม
มันรักษา เป็นโรคอะฮอร์โมนผิดปกติไทรอยด์ผิดปกติดีแล้วเพราะรักษาหายแต่ถ้ามันเป็นนิสัยอะยากยากกว่าอืมเออ
<chuckles> ยากแล้ว เออ แล้วถ้าในชีวิตเรา เรามีคนคนหนึ่งที่มันไม่ถึงเข้า เข้าข่าย Stalker แบบอย่างที่หมอว่าเนาะ แบบตามเราไปทุกหนทุกแห่ง หรือว่าแอบมาส่องดูโดยที่เราไม่ได้ยินยอม ไม่ได้นัดกัน แต่เรารำคาญ รำคาญที่คอยถาม คอยเช็ก คอยคอมเมนต์ คอยส่งนู่นส่งนี่มาให้ อย่างเงี้ย โดยที่เขาก็เจตนาดีแล้วเรารู้จักกัน อย่างเงี้ย อันนี้ถึงขั้นแบบคนนั้นคือ Stalker สำหรับเราไหม?
ก็มันบวกลบแล้วแต่นิยามแต่ว่าถ้าสมมติว่ารู้จักกันเนี่ยเขาห่วงใยเกินเหตุหรืออะไรจนจนรู้สึกอึดอัดใจอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เรียก
อืม เออเกินเหตุใช่
over involvement ก็คือเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตเขาเยอะเกินไปอ่ะ
อา อืม
ซึ่งมันก็เจอได้นะ
อืม
คือแบบปรารถนาดีเกินเกินเบอร์
เกินเกินเบอร์
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนที่ถ้าไม่สุขไม่สบายใจอ่ะอาจจะต้องพูดกับเขาตรงๆอ่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่หักหาน้ำใจนะ
อย่างน้อยเขารับรู้แล้วว่า
ยืนยัน
เรา อิ
หนักแน่นไปว่าเราเราไม่ไม่สบายใจ
อื
อ่าแต่เราสามารถพูดให้ดูดีได้ไงไม่ให้มันหักหานได้ไม่ใช่มาด่าเธอว่ายุ่งอะไรกับชีวิตฉันนักหนาเลยมันก็ไม่ได้ถูกไหม
ม แต่ อืม เออใช
ก็บ่ อกว่าเออรู้ว่าเป็นห่วงเข้าใจเลยขอบคุณมากเนี่ยดีใจมากแต่ว่าไออันเนี้ยไม่เอาเพราะว่าเราความเกรงใจเราสูงมากเราเราไม่เริ่มไม่สบายใจแล้วอย่างเงี้ย
อื ม ๆ อืม แล้วหมอเนี่ยดาว TikTok คนใหม่ล่าสุดเนี่ยนะคะ จริง ๆ เป็นดาวออนไลน์ Social Media มานานแล้ว เคยเจอคนมาติดตามไหม?
เคยโดนเคยโดน stalker คือจิตแพทย์เป็นหนึ่งอาชีพที่โดน
เอ อ
stalker หลายคนมีมีรุ่นพี่คนหนึ่งขอสงวนชื่อ นางก็มีเป็นแบบขวัญใจ stalker อะชีวิตนางโดนมาสี่ห้ารายแล้วอะ
จริงเปล่าเออ
ใช่ หลุดจากคนที่หนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้าอย่างเงี้ย
คือเป็นคนไข้
ไม่ใช่เป็นคนไข้เป็นใครก็ไม่รู้
ทำไมจิตแพทย์ถึงดึงดูด Stalker?
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอาชีพที่จะโดนกันบ่อยๆอีกอย่าง แต่ว่าที่มากกว่าจิตแพทย์คืออาชีพที่เป็นคนดังอะ
อาๆ
เป็นดารานักแสดงหรือคนดังต่างๆโดยเฉพาะแบบคนที่เป็นแบบอยู่ใน
ๆใช่อันนั้นเห็นบ่อย
status ที่แบบอุ้ยดีมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วตอนเจอทำไงอะ ของหมอเป็น เป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ว่าอันนั้นก็คือจะตามไปตามในโซเชียลอ่าแต่เดชะบุญเราไม่ได้เล่นโซเชียลเยอะไงแล้วเราก็ไม่ได้เปิดอะไร public
เออ อืม ส่วนใหญ่หมอก็ให้ความรู้อะเออ
ให้ความรู้อะไรแค่นั้นน่ะเราก็อธิบายไปแล้วเดี๋ยวก็หายไปเองแต่จริงๆ
เออ
stalker มาแล้วก็ไปได้เอ่อ
ถ้าเกิดว่าเรารู้ ตัวว่า นี่แหละมาแล้ว
ส่วนใหญ่แนะนำว่าพูดดีๆก่อนดีกว่าเพราะว่าบางทีเราจะเห็นว่าพอไปด่าทอไปตำไปไล่ไปหรืออะไรที่มันรุนแรงอ่ะอาจจะอีกฝั่งนึงอาจจะโกรธแล้วอาจจะ
อา อืม
มีการโต้ตอบด้วยความรุนแรงกลับมาได้เพราะว่าเหมือนเป็นกระตุ้นอารมณ์ใช่ไหม
อืม
บางทีอาจจะเห็นข่าวตามต่างประเทศที่มีการทำร้ายร่างกายก็มีแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้ามันถึงขั้นที่แบบบุกเข้าไปบ้านเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่โดนจิตแพทย์ที่โดนคือบุกเข้าไปในบ้านบุกไปนอนบนเตียง
อืม เออ อืม
เอาของดูผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มคุกคามเรื่องส่งข้อความก็ต้องแจ้งความนะอะไรที่มันผิดกฎหมายเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น
เออ อืม ๆ
stalker จริงไหมหรือจริงๆเป็นอาชญากร
เออ เริ่มน่ากลัวเนาะอืม
ถูกป่ะเรามันเราไม่รู้ว่าที่เขาไปขโมยทรัพย์สินหรือเขาไปจะแบบไปคุกคามทางเพศไหมหรืออะไรเงี้ยเอาความปลอดภัยไว้ก่อนก็ต้องแจ้งให้คนอื่นรับทราบแล้วก็
อืม อืม อืม
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้ จริง ๆ เนี่ยดูหนัง ดูละคร ฟังเพลง ก็มีแง่คิดในเรื่อง ล ต่าง ๆ เนาะ ให้เราแบบ
ใช่
เข้ามา เขาเรียกศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าอย่างรายการนี้เราก็ตั้งใจที่จะเอาหยิบยกเรื่องรอบตัวเนี่ยเข้ามาพูดคุยกัน ซึ่งอันเนี้ยดูสิ จากเรื่องที่มันดูเหมือนตลกอะ
อืม
หนังตลกเป็นเหมือนคอเมดี
อืมอืม
แต่จริง ๆ แล้วก็มีอะไรให้เราคอยระแวดระวัง
ใช่จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะแต่เราก็จะเห็นเลยว่าบางประเทศเนี่ยมีกฎหมายเนี่ยคุ้มครองเรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคล
อืม อืม
เรื่องของ privacy อ่ะ
เยอะ
เยอะแต่ถ้ามันเยอะมากน้อยไม่เท่ากันมันก็เลยจะเกิดเห็นเห็นถึงความ
อืม
ปัญหาถ้าหนักไปมันอาจจะอึดอัดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้ามันอ่อนไปมันก็จะเกิดปัญหาพวกนี้ได้อันตรายได้ด้วยเอาเป็นให้มันอยู่ในความพอดีอ่ะดีที่สุดนะครับ
ก็อันตรายเนาะ เออ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่อง หนังเรื่องไหน เพลงเพลงไหนเนาะ ตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อยากให้คุณหมออะมาเล่าให้ฟังหน่อย
ได้
ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย ข เขียนส่งมาได้เลยนะคะ
ใช
เป็นเอาที่แบบไม่ต้องดังก็ได้นะ
่ อาถ้าเกิดใครมีก็พิมพ์ไว้หน่อย
อา พิมพ์มา
อยากฟังเรื่องอะไรหรือว่าฟังเพลงอะไรดูหนังอะไรมาแล้วก็อยากให้เล่าเล่าให้ฟังเผื่อวิเคราะห์ได้เออ
เนาะ นะโอเค งั้นสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไร เพลงอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะ
เออ
แล้วเจอกันค่ะ
โอเค